คันนี้หมุนเรื่อยๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับคันเบ็ด โอ้ยอยู่ครับคุณผู้ชม อยู่ครับแต้มที่หนึ่งมาแล้วครับ โอ้ยสายใหญ่เลยครับ โอ้ปลาตัวโตแล้วครับคุณผู้ชม ปลาตัวโตแล้วครับคุณผู้ชมอยู่ไหม อยู่ไหมโอ้ยอยู่ครับอยู่ คุณผู้ชมไซส์เดียวกันเลยครับ โอ้ โหแรงดีจัดครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมายามเบ็ดครับตอนเช้าครับ หมายทุ่งกุลาร้องไห้ฝนตกใหม่ครับ น้ำก็ยังไม่มีครับ <laughs> ฮะ ว่ากันไปคุณผู้ชม นี่ครับบรรยากาศหมายครับทุ่งกุลาร้องไห้ตอนเช้าๆครับ ขาวแดงลำดวนกำลังประกาศครับนี่ครับน้ำยังไม่มีเท่าไหร่ครับเนี่ยยังเป็นแห้งๆอยู่เลยครับ นะครับเดี๋ยวเราก็มาใส่เรื่อยๆไปอย่างนี้ครับ มาลองลุ้นกันดูครับว่าจะมีตัวพอได้แต้มไหมนะครับคุณผู้ชม เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อลูกฮวกผสมกับเหยื่อลูกกบนะครับ หล่อนเบิด สิได้กินบ้างเนาะบัดนี้ เมื่อวานนี้มีกินคามืออยู่นะครับ แต่ว่า มีร่องรอยการลากการดึงอยู่ครับ แต่ไม่อยู่หรือว่าเบ็ดเราเล็กเกินนะครับใช้เบ็ดเบอร์12คุณผู้ชม เบ็ดหน่อยครับ บออยู่ นี่ครับ บออยู่ครับนี่ครับ จะมีตัวได้แต้มไหมล่ะทีนี้ ดูกันไปยาวๆครับค่อยมาเก็บทีหลังครับ ตัวนี้ก็ไม่มีรอยลากรอยดึงเลยครับ มิดติ่งๆเลยครับ จะได้กินไหมล่ะครับหรือว่ามันไม่มีปลา เพราะฝนเพิ่งตกน้ำเพิ่งมาคุณผู้ชม ตกหนักๆมาเมื่อวันก่อน คันนี้มีอาการครับแต่จะอยู่หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม คันนี้หมุนเอเล่เลยครับ คันนี้หมุนเอเล่เลยครับนี่ครับ นี่ครับคันเบ็ด โอ้ยอยู่ครับคุณผู้ชม อยู่ครับแต้มที่หนึ่งมาแล้วครับ โอ้ยสายใหญ่เลยครับ โอ้ยปลานาขึ้นตัวใหญ่แท้ โอ้ แต้มที่หนึ่งมาแล้วคุณผู้ชม นี่ หมุนเอเล่เลยครับ สายใหญ่อยู่ครับใช้ได้ใช้ได้เอ้า ขอเก็บปลาก่อนครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ ครับไปลุ้นกันต่อคุณผู้ชม ใส่ก็จุดละเล็กจุดละน้อยครับ แจงกิ่งเด่งกังดังหมดเลยครับคุณผู้ชม ไม่มีเข้าเลยครับ นี่ครับ น่าจะถูกตั้งแต่หัววันแล้วครับตัวนั้นก็ มาใส่ตอน 4:30ครับเมื่อวาน นี่ครับ อันนี้ก็เงียบ แต่เหยื่อหล่อนอยู่นะครับ เขียดเยอะครับ ฝั่งนี้หมดแล้วครับ ไม่มีตัวครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ได้มา1แต้มครับ ใส่ทั้งหมด12คันได้มา1แต้มครับฝั่งนี้ นะครับ เหยื่อเราเป็นเหยื่อลูกหัวก็ยังอยู่เลยครับเนี่ย เหยื่อลูกหัวครับ ฮะ เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ฝั่งนี้ก่อนครับ มาลุ้นกันต่อคุณผู้ชม ใส่ไว้ฝั่งนี้ ด้วยครับ โห ต้นข้าวหมุนเรื่อยๆเลยครับ แต่เบ็ด เสียไว้ตรงนี้ครับ คันนั้นยังอยู่ โอ้ มันลากไปไกลขนาดนั้นเลยเลยครับไม่น่าใช่แล้วครับแบบนี้ โดนแล้วล่ะครับ โดนซิลไปแล้วครับแบบนี้ โอ้ คันนั้นยังอยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศไม้ของเราครับ อันนี้นาพ่อใหญ่มาครับ นี่ครับใส่ไว้ตรงนี้เลยครับคุณผู้ชม กอข้าวหมุนเรื่อยๆอย่างนี้ก็แสดงว่าโดนปลาแล้วครับ สงสัยน่าจะโดนถอดไปแล้วครับ ดูกันไปยาวๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับอยู่นี่คันหนึ่งครับใส่ตรงข้ามมาเลยครับไม่โดนครับตัวนี้ครับนี่ครับคันเบ็ดเรา ใส่ไว้ตรงนี้อันหนึ่งครับ นี่ครับหย่อนลงตัวนี้เลยครับ กอข้าวก็หมุนเหมือนกันครับ โดนแล้วแหละผมว่าครับ โดนซิลไปแล้วครับ โอ้ยเลือกเอาแต่ตัวมันถือบัดนี้ <coughs> ครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันต่อครับ จะมีแต้มเพิ่มกันหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ใส่ไว้นี่อีกอันหนึ่งครับคุณผู้ชม ไม่โดนครับตัวนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่โดนนะคุณผู้ชม ตัวนี้ก็หมุนเอเล่เหมือนกันครับนี่ครับ ใส่ไว้ตรงนี้ครับ โอ้ ไม่ โดนซิลไปอีกแล้วแน่ๆครับ3 คันซ้อน4 คันซ้อนเลยครับโดนซิลไปแล้วครับ โอ้ยแนวใดนี่ โอ้ย มันต้องโดนแน่ๆครับเพราะว่าไอ้ตัวต้นข้าวมันเละตุ้มเป๊ะครับ นี่ครับ นี่คันหนึ่งครับ ตรงนี้อีกคันหนึ่งครับ ตรงนี้เหมือนมันดุกดุกดิกดิกครับ ขอโอ้โดนครับโดนครับนี่ครับโดนครับ โดนครับมันดุกดุกดิกดิกครับ โอ้ โห ปลาหมอครับตัวบักเอฟเลยครับคุณผู้ชม โอ้ยหลุดซะนะ โอ้ยเหลือปลาเข็งไว้ให้วันนี้แม่โอ้ย มันมานะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ โอ้ โดนซิลเบ็ดไปทั้ง 3-4 คันครับคุณผู้ชม ตัวที่โดนแน่ๆครับหรือว่ามันหลุดไปเลย ไม่น่าใช่นะครับหลุดมันก็ไม่น่าจะลากไปได้ไกลขนาดนั้น <coughs> เบ็ดก็เพิ่งผูกมาเมื่อวานครับ ไม่โดนครับ นี่ครับ เบ็ดแล้วโอ้ย จะได้ไหมล่ะครับนี่ ดูกันไปยาวๆแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยกลับมา เก็บทีหลังครับ แต่มีร่องรอยการลากการดึงทั้งหมดเลยครับ ฝั่งเข้ามาข้างในเหลืออยู่ เหลือทุกคันอยู่ครับ แต่ตัวติดทางเรียบร้อยครับ โดนซิลไปเรียบร้อย มีร่องรอยการดึงหมดเลยครับ นี่ครับหลอนตัวนี้โดนดึง กระชากลากถูมาครับ จะได้แต้มเพิ่มไหมครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับ ไม่มีเลยครับ ไม่มี เลยครับ สิพ่อได้เตรียมเพราะว่าปะแต่ นี่ครับวิธีหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านๆเราครับนี่ครับเบ็ดเรา โดนคาบซิดโดนอะไรหมดเลยครับ ก็แสดงว่ามีปลาเข้าอยู่นะครับ ตัวที่ต้นข้าวเละๆก็ เรียบร้อยครับ โดนไปทั้งหมดเลยครับ แต่เบ็ดเราใช้เบอร์12มันเล็กเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ส่วนมากโดนลากโดนดึงแล้วไม่อยู่ครับ ปลาค่อนข้างตัวโตอยู่ตัวนี้เหยื่อยังอยู่ นี่ครับยังนิ่งๆอยู่ครับนี่ครับ เป็นเหยื่อลูกกบครับ นี่โดนคาบซิดครับ จังหวะสุดท้ายของช่องนี้แล้วครับ ใส่ไว้ไม่เยอะนะครับช่องละประมาณ15คัน16คันครับ เดินไกลจากถนนไม่ได้ครับ ก็ถึงโดนซิวครับ อยู่แถวถนนเพราะถ้าเลยถนนไปมันก็รกอะครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะโดนครับ แต่น่าจะหลุดครับคุณผู้ชมนู่นครับหมุนเอเล่เลยครับ เบ็ดเรา มีปัญหาหรือเปล่าครับมันเบ็ดคันเล็กครับ แต่สองอันฝั่งข้างหน้าครับ หัวโกมลงทั้งคู่เลยครับ โอ้ย หัวเบ็ดโกมลงทั้งคู่เลยครับ ได้ไหมน้องปะเนี่ยอยู่ไหมครับ อยู่หรือเปล่าครับ อยู่หรือเปล่าครับ เอาฝั่งไหนก่อนดีคุณผู้ชม เอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน เอาฝั่งนี้ก่อนครับนี่ครับเบ็ดแล้วหัวโกมลงไปเลยครับนู่นครับ อยู่ไหมครับ โอ้อยู่ครับอยู่ อยู่ครับอยู่ โอ้ โอ้ปลาตัวโตแล้วครับคุณผู้ชม ปลาตัวโตแล้วครับคุณผู้ชมอุ้ยมันหมานครับมันหมาน อุ้ย ปลาตัวโตแล้วครับคุณผู้ชม อุ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย เฮ้ย ตัวนี้อยู่ไหม นี่ครับ ตัวนี้เขาโดนครับแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าครับ อยู่ไหม อยู่ไหมโอ้ยอยู่ครับอยู่ คุณผู้ชมไซส์เดียวกันเลยครับ อู้ แรงดีจัดครับ อู้ นี่ครับมาแล้วนี่ครับ เฮ้ย นี่ครับ มัน เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวไปลุยกันต่อฝั่งโน้นครับจะเป็นไงครับโอ้ย มันเป็นเพราะเบ็ดครับตัวนี้เป็นเบ็ดเบอร์ใหญ่ครับเป็นเบ็ดเบอร์14ครับคุณผู้ชมอยู่ครับเบ็ดเบอร์14อยู่เบอร์12ไม่อยู่คุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับผม นะครับคุณผู้ชมครับ <coughs> มาดูจังหวะสุดท้ายครับ ได้มาแล้ว 4-5 ตัวแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ถือว่าใช้ได้อยู่ครับหลุดไปซะเยอะครับแล้วก็เบ็ดหายไป4คันครับ หายจ้อยเลย นี่ครับใส่ไว้นี่2ครับ โอ้ เอาไปเฉพาะตัวมันถูกเฮ้ย <laughs> ตัวมันถือเอาไป นี่ครับ เบ็ดเรา โอ้ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะกินตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ หายจ้อยเลยครับอ่ะ โอเคครับจังหวะสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม ก็ ถือว่าหมานอยู่ครับวันนี้ได้ไป 4-5 ตัวนะครับมีปลาเข็งมีปลาช่อนนะครับเหยื่อเป็นเหยื่อลูกฮวกกับลูกกบนะครับใส่ผสมกันไปนะครับ ก็ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ทีมงานบ้านนอก Station แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับบรรยากาศสวยๆครับตอนเช้าครับ บรรยากาศดีมากครับทุ่งกุลาร้องไห้ครับข้าวกำลังสวยงามเลยครับปลากำลังกินเบ็ดดี ครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เราครับสุขโขสุขขังมีสตังค์ใช้หลายๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม มื้อแลงมาเบิ่งกันใหม่ครับ